กลับมาอีกครั้งกับการแข่งศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 เพราะโลกกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ สภาจึงต้องทำสิ่งใหม่ เพียงหนึ่งความคิดและหนึ่งการลงมือทำ ไม่ว่าจะถูกหรือผิด นั่นก็คือการเรียนรู้ และเพราะการเรียนรู้เราจึงเป็นสภาของคนรุ่นใหม่ แล้วพบกันวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ณ โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครราชสีมา มาช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ได้สานฝันรุ่นพี่ไปด้วยกันนะครับ